ที่ฝ่ายแล้ว
สวัสดีครับพบกับพ่อลูกพาแซ่บนะครับ มื้อนี้พา มาหาปลาครับ ผมมาผมว่านเองบ่ได้ครับผมได้พาทีมงานมาว่านครับพี่ครับ
บอกลงอย่างเดียวแล้วมึงกลัว
กำลัง ลำลงกำลังลงอยู่ ผมลงบ่ได้ครับประมาณ สองคนครับมามื้อนี้ ลงนี่อันนี้สระสระหลังบ้านครับผม สระหลังบ้าน เป็นคลองธรรมชาติครับผมมาจกสารัดซื่อๆปลากับปลาธรรมชาติครับบ่ได้ปล่อย ถ้าปล่อย ย้ำน้ำมาไปย้ำน้ำเบิดครับ นะครับสระหลังบ้าน นี่เลยมันอยู่ป่ะ
บ่ มุตัง
บ้านแฮครับแฮแฮสองปาก มื่อนี้ผมไปลงครับผม เพิ่งจะกลับมาฮอดบ้าน ไปขายมะขามมา ช่วงนี้ช่วงนี้แล่นมะขามอยู่ครับบ่ได้บ่ได้ลงคลิปไปไหน บ่ได้ลงคลิปไปไหนครับ มาเบิ่งผลงานก่อนนะก่อนหน้านี้ครับผม ผลงาน บางครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ไม่เห็น
นี่ครับ เห็นปะ นี่ครับ ปลาข้อหนึ่งปลาตองหนึ่งครับปลาดุกอีกหนึ่งครับผม เดี๋ยวรอรอเอาแหขึ้นอีกเนาะอีกสองปาก เอาเบิ่งก่อนสิได้ปะ
เห็นบ่ครับ เฮ้ ว่าอะไร
นี่ครับ
หืม เอ้า ว่าแล้วตัว ปลาอยู่เดือนนู้น น่าแหมาคิดตัวนี้
ครับ <laughs> วันนี้ผมไม่ได้ลงนะครับ
นี่เลย
ย่างเลาะ นี่ครับนี่ธรรมชาติหลังบ้านครับนี่ครับ ธรรมชาติหลังบ้านเนาะ กล้วยกระสุกค่าเครือนะครับบ่ได้ตัดบ่ได้หยังจักอย่าง อู้กล้วย สุกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผม
เห็นบ่
ครับค่าแล่นมะขามอยู่บ่ได้ลงคลิปไปเลย ก็ฝากพี่น้องติดตามเพื่อแล้วครับ น้องโฟกัสอยู่เทิงครับน้องโฟกัสที่การบ้านอยู่ครับเพิ่งเลิกเรียนมา ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วครับ ใกล้ค่ำแล้ว ครับแรงๆอากาศแรงๆครับ
ยังมีฟด
รอเบิ่งผลงานครับรอบนี้สิได้บ่ เมื่อกี้ได้ไปแล้วสามตัวครับ
มันออกตรงที่ ไปค้างเอง
ฮะ
ลากไม้พอดี
อย่ามาข้างไหม
ค่อยๆว่ายออกไปด้วยนะ
เออใจเย็นปลาคอตัวนึง
เดี๋ยวปลาหลุดเท่านั้น
งับพืชบ่บาดนี่ลูกแหกว่ะ
<laughs> ทีมงานสองคนครับบ้านแห
ให้เห็นจอมง่ายบ่ล่ะกูบาดเนี่ย
ฟังพุ่น เอาแหคือครับบ่ทันได้
อืม
แม่นเหยียบจงทีนั่นติ
ว้าย อย่าหาแล้ว
มีเผาบ่ล่ะแห
บ่ จอมแหกูอยู่ในโน้บ้านเนี่ย เห็นแล้ว จอมแหแล้ว
ครับพี่น้อง เดี๋ยวพายางรอจักหน่อยนะครับ บ่ บ่ถือครับรอบว่าคั่น สองปากบ่ถือจึ๊กโอ้โหตกตก นี่ครับต้นมะขาม ต้นมะขามมะขามเพิ่มกระแซบนะครับ ช่วงรอ ทีมงานบ้านเนี่ย แกมะขามเพิ่มโชว์ครับ นี่ครับพี่น้อง เฮิมรู้สึกบุญล่ะ เฮิมอยู่ครับเห็นป่ะ นี่ครับ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวจะน้อยนะ เป็น วางกล้องจะน้อยกัน ขออภัยพี่น้องครับทางยอง นี่ครับมะขามเพิ่มครับ นี่ครับมะขามเพิ่มต้นนี้ครับต้นหลังบ้านนี่ อืมแซ่บครับ พันธุ์สีทองครับผม นะแกะโชว์พี่น้องเจ๊กผักหนึ่ง สุกป่ะล่ะ ไหนสุกแล้ว เนี่ย ครับเอาทั้งต้นแล้วครับพี่ นี่ นี่ก็เฮิมเฮิมไปทั้งสุกแล้วครับนี่ แกมขามือเดียวเลยผม นี่ครับ นี่ นี่ครับเห็นไหมเนาะ นี่ครับ ขามเฮิมครับ มาผู้เดียวถ่ายเองครับพวกนี้ถือกล้องเอง นี่ครับ มะขามหมูท่านเขาเอิ้น นี่ครับ อืม แซ่บครับ ช่วงล้อไอ้ล้อทีมงานบ้านแห มากินมะขามเพิ่มถ่าครับ หวานครับมะขามหวานนะครับ มะขามสมก็จะกินมาเลย
ใหญ่เกินพูด
ต้นมะขามต้นใหญ่ครับ ต้นมะม่วงก็ปลูกไว้นะครับ ต้นมะม่วง ครับ อันนี้ปลูกกล้วย เฮ้ย มะม่วงต้นน้อยๆ นี่ครับ ออกดอกแล้วครับต้นน้อยๆ นี่ต้นมะขามน้อยกำลังปลูก ปลูกแซมกับต้นใหญ่ นี่ครับต้นมะขามน้อย ไปไปเบิ่งเขาวานแหต่อครับ
มุมนี่
ได้ปะ
ได้ปลาตองหนึ่งตัว
เฮ้ย
เอาหมดแล้ว
ใส่ไปสิ
ปลาตองน้อย ปลาตองสองนิ้ว
เละเละจริง เฮียนี่เลยดิ อืม
นี่ครับพี่น้องสองคนทีมงานสองคนครับ
อืมมึง
ครับกำลัง คู่แหอยู่ แหปากไงเอาขึ้นยาก
โอ้
ได้สี่แต้มแล้วครับ ที่ตัวละ
นี่ใครมาลงก่อนกู
มีมีห้อยคนมาอยู่ หลังบ้านครับหลังบ้านบ่มีรั้ว เขาเจ้าก็มา มายามเรื่อยครับ ยามบ่อยู่บ้าน
คนคนดูแล
คนดูแลสะอาดบ่
อืมคนดูแล
คนดูแล แบบจะล้อมดูแลมะขามให้เขาเอาน้ำเขาสามพัน
<laughs>
อืมดีบ่
สุดยอดแล้วเนาะ
เออ เลยยอมเลยกู
เมาไปแล้วไม่พอดูแลประคามให้อีกดิ
อืม อืม
นี่ครับ เศษขี้ฝอยหลายครับผม
เออ
อยู่ใต้ต้นยูคาครับต้นยูคาการต้นลงมา
เลยแหได้ทั้งฉีดด้วยนะฉีดเล่นก็บ่ได้
ไปแห่ปากหนึ่งบ้านเลยดิ
โอ้ย
ทางคนดิ
ขึ้นโคกนะ เดี๋ยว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 เปล่าดึง
โอ้ต้นโคกไปบ้าน
อืมบ่บ้านดอกอันนั้น
นี่ครับช่วงรอทีมงานเอาแห่ขึ้น ไปเบิ้ง นี่ครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม นะนี่ครับ
อืม ถูกแขนละ
ขออย่าวางโทรศัพท์แป๊บนึงครับ แกะเบิ่งกัน
ไป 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 คุณเล่นขี้ตม
แป๊บนึงนะครับพี่น้อง <laughs>
เดี๋ยว
ไม่
ได้ปะ โทรศัพท์จอที่ดับครับ
อืม ไปมันจะหวานลากอย่างเดียว โอ้ไม่เลย
นี่ครับพี่น้องเห็นปะ นี่ครับ
เดี๋ยวยืนดูครับ ผมมึงลากไป ผมมึงดึงไป มึงไปฝั่งมึงกัน เดี๋ยวขอปลดนี่ก่อน น่ะ มาไงของมัน
เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทำนี่นะครับเนาะฝาก ติดตามพ่อลูกพาแซ่บด้วยนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ